นี่คือไมค์ไร้สายที่ดีไซน์น่ารักที่สุดของแบรนด์ Boya เลยค่ะ เจ้าตัวนี้มากับเคสชาร์จด้วยนะคะ เคสชาร์จก็มีความจุถึง สามร้อย มิลลิแอมเลย เคสชาร์จนี่ก็คือจะเป็นแบบซิปนะคะ เปิดแบบนี้แล้วก็จะเจอกับไมค์ข้างในค่ะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะให้ขนแมวมาถึง สอง อันเลยนะคะ ก็จะเป็นขนแมวสีเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็ขนแมวสียูนิคอร์นแบบนี้นั่นเอง อันนี้น่ารักมากเลยนะ ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นทรงกลมนะคะ มีน้ำหนักที่เบามาก แล้วก็มีขนาดที่ไม่ใหญ่มากด้วย อันนี้ก็คือสามารถที่จะพกพาไปข้างนอกได้สะดวกเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เวลาที่เราใส่ขนแมวก็คือมันจะเพิ่มดีกรีความน่ารักบวกไปอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เราสามารถที่จะเอามาติดเสื้อหรือว่าติดบนหัวเป็นกิฟต์เป็นอ c เซสซอรีชิ้นหนึ่งก็ได้ค่ะ และตัวนี้เนี่ยเขายังเป็นระบบ magnetic อีกด้วยนะคะ นอกจากว่าจะเป็นคลิปแบบนี้ที่เอาไว้หนีบกับคอเสื้อได้แล้วเนี่ยเขายังเป็นแม่เหล็กที่สามารถที่จะถอดตัวคลิปออกมา แล้วก็แปะไว้ใต้เสื้อแบบนี้ได้ค่ะ ก็จะทำให้คอเสื้อไม่ย้วยอีกด้วย เจ้าตัวนี้นะคะเขาก็จะมากับปุ่มเดียวเลยค่ะ ซึ่งปุ่มนี้นะคะสามารถที่จะใช้ในการ mute เสียงหรือว่าตัดเสียงรบกวนได้นั่นเอง กด หนึ่ง ครั้งก็จะเป็นการ mute เสียงหรือว่าปิดเสียงชั่วคราวค่ะ กด double click นะคะก็จะเป็นการตัดเสียงรบกวนหรือว่าอยู่ในโหมด เอ็น อาร์ Noise Reduction นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นไฟสีเขียว การใช้งานก็ง่ายมากเลยแค่นี้เองสำหรับตัวรับสัญญาณตัวนี้นี่ก็คือมีดีไซน์ที่เบากระทัดรัดนะคะ เวลาเสียบกับมือถือเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าไม่ใหญ่เทอะทะเกินไปนะ เป็นขนาดที่กำลังดีเลยอ่ะแล้วก็อยากจะฝากจุดสังเกตนิดนึงนะคะ ว่าถ้าเป็นเคสที่มีความหนามากๆเนี่ยอาจจะทำให้มันติดไมค์ได้นะคะ ฉะนั้นเวลาใช้ให้ถอดเคสออกหรือไม่ก็เลือกใช้เคสที่มีความบางนั่นเองค่ะ แถมเขายังดีไซน์ให้มีช่อง Type C ที่ตัวรับสัญญาณตัวนี้ด้วยเอาไว้เสียบกับสายชาร์จได้นั่นเองค่ะ เวลามือถือแบตหมดอย่างเงี้ยแล้วก็เสียบสายชาร์จ Type C ที่ช่องนี้เป็นการชาร์จมือถือไปได้ด้วย เวลาเราจะเก็บแล้วก็เก็บให้ลงสล็อตนะคะ แล้วก็เอาขนแมวเนี่ยเสียบไว้ตรงช่องตะข่ายแบบนี้แล้วก็ปิด ก็สามารถที่จะพกพาไปข้างนอกได้อย่างง่ายดายเลย ดีไซน์เล็กพกง่ายนะคะ น้ำหนักเบามากเลยสำหรับตัวนี้ ถ้าใครมองหาไมค์แบบน่ารักน่ารักนะคะ แนะนำเป็น Boya Omic ตัวนี้เลย